ครับผมอยู่ที่ซอยฉิมพีเก้าทับสามนะครับเก้าทับสามด้านข้างซ้ายนั่นเป็นเก้าทับห้านะครับแล้วก็ถัดไปอีกนั่นเป็นเก้าทับเจ็ด ฉิมพีก็เราเคยมากันหลายครั้งแล้วนะฮะเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักที่โซนทางโซนนนทันกับเมืองเก่านะครับฉิมพีก็ได้รับผลกระทบเหมือนที่ทุกครั้งที่เวลาน้ำท่วมซึ่งก็อย่างที่บอกไว้ว่าการแก้ไขปัญหาที่ฉิมพีเนี่ยทางสำนักช่างจะตั้งเป็นงบประมาณในการวางท่อนะครับเพื่อผ่านที่ของเอกชนที่ได้ประสานไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะขอเอาน้ำออกทางฉิมพีเก้าทับเจ็ดนะครับเพื่อจะออกสู่ระบบท่อของบึงแก่นนคร คราวนี้เนี่ยอยากจะให้มาดูในสภาพเนี่ยครับในสภาพซอยย่อยๆของของโซนทางฉิมพีเนี่ยคือต้องโซนฉิมพีตรงนี้ก็คือโซนถนนฉิมพีที่อยู่หลังวัดวัดโพนนทันนี่นะฮะโซนทางนี้ทั้งหมดเนี่ยน้ำจะได้รับน้ำจากสองส่วนก็คือจากทางด้านถนนโพธิสารบางส่วนนะครับแล้วก็หลักๆเลยคือมาจากตลาดนนทันครับซึ่งจะมาลงที่จุดนี้ แล้วก็ที่ตรงนี้ครับในซอยเก้าทับสามห้าเจ็ดเนี่ยถ้าเราลองมองดูไปนะฮะด้านด้านฝั่งทางบ้านเนี่ยหลังบ้านจุดนี้ไปเนี่ยจะเป็นโซนริมบึงแก่นนครทั้งหมดนะครับซึ่งมันก็จะไปติดกับที่เอกชนซึ่งมีสิ่งปลูกสร้างนะครับที่ขวางทางน้ำไว้นะครับซึ่งก็ทำให้จุดนี้เป็นปัญหาด้านนี้ทั้งหมดเลยก็โครงการที่เทศบาลนครขอนแก่นจะวางท่อรอบบึงแก่นนครทางด้านทิศตะวันออกครับที่ผมเคยเอาให้ดูในคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะครับโครงการวางท่อน้ำท่อระบายน้ำของบึงแก่นนครทางด้านทิศตะวันออกตั้งแต่หน้าหมู่บ้านพิมานชนสองจนมาถึงถนนศรีนวลนะครับเป็นท่อบล็อกขนาดเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบก็จะเอาไว้รับน้ำจากตรงนี้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งครับก็ ท่อที่วางจากท่อสิมพีเก้าทับเจ็ดเนี่ยจะไปเชื่อม กับท่อระบบท่อของบึงแก่นนครทางทิศตะวันออกที่จะวางใหม่เพื่อจะเอาน้ำที่ท่วมในบริเวณโซนทางนี้นะครับซอยนี้ซอยเก้าทับสามแล้วก็ซอยเก้าทับห้าทับเจ็ดเนี่ยโซนทางด้านฉิมพีนี่ทั้งหมดออกไปที่ในระบบท่อของบึงแก่นนครก็เลยเป็นโครงความสำคัญของโครงการวางท่อรอบบึงแก่นนครทางด้านทิศตะวันออกซึ่งเทศบาลนครขอนแก่นก็จะใช้เงินประมาณสักในโครงนี้โครงการนี้ประมาณสามสิบล้านนะครับก็จะช่วยแก้ไขปัญหาที่เก้าทับสาม เก้าทับห้า เก้าทับเจ็ด ได้โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูที่จุดต่อไปครับ ครับผมอยู่ที่ซอยป๋าปีล่าเป็ดบึงแก่นนครนะครับก็ซอยป๋าปีป้าเป็ดล่าเป็ดเนี่ยจะอยู่ตรงข้างๆกับโรงแรมแกลเลอรี่เลควิวนะฮะก็ตรงนี้จะอยู่เป็นจุดที่ต่อเนื่องมาจากที่เราไปเมื่อตะกี้นะครับตะกี้เราไปที่ฉิมพีเก้าทับห้า เก้าทับสามนะครับตรงนี้ก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ใกล้กับบึงแก่นนครก็อย่างที่สภาพที่เห็นนะฮะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราไม่สามารถเทศบาลเขาไม่สามารถวางท่อออกไปที่บึงแก่นนครได้นะครับแล้วก็เพราะว่ามันเป็นที่ดินของเอกชนนะฮะเราไม่สามารถเทศบาลไม่สามารถที่วางท่อออกไปได้ แต่ก็มันเป็นจุดที่น้ำต่ำครับต่ำมากก็เห็นอย่างที่เห็นนะฮะบ้านเรือนข้างในก็ก็มีการท่วมท่วมขังนะฮะท่วมขังก็ มีอยู่สามหลังนะครับก็จริงๆแล้วจุดนี้เนี่ยมันก็จะใช้วิธีแก้ไขปัญหาแบบเดียวกันกับทางฉิมพี เก้าทับห้านะครับก็คือจำเป็นที่จะต้องสูบน้ำเนี่ยนะครับออกจากหลังหมู่บ้านจากด้านหมู่บ้านโกลเด้นนีโอเพื่อจะลดระดับของน้ำที่เทียมท่วมอยู่ในเวิงในเวิ้งของฉิมพีทั้งหมดลงนะครับเมื่อระดับน้ำในเวิ้งตรงนี้ลดลงเรียบร้อยแล้วนะครับตรงจุดนี้ก็จะปริมาณน้ำลดลงนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งเชื่อมต่อกับฉิมพีเก้าทับสาม เก้าทับห้า เก้าทับเจ็ดนะครับซึ่งเป็นจุดที่มีการท่วมท่วมขังอยู่นะครับโอเคครับ
ครับตอนนี้อยู่ที่หน้าหมู่บ้านโกลเด้นนีโอนะครับเมื่อสักครู่นี้เราที่เรามาจากฉิมพีนะครับฉิมพีแล้วก็ตรงซอยป๋าปลีเล็กๆนั่นนะฮะที่น้ำท่วมอยู่จุดนี้จะเป็นจุดที่เราทำการสูบน้ำเพื่อจะลดน้ำตั้งแต่ฉิมพีเก้าทับสาม ห้า เจ็ดนะครับแล้วก็ตรงซอยป๋าปลีที่เราไปเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับก็คือน้ำที่เราจะต้องสูบออกมานะครับคาดว่าก็คงจะเดินเครื่องสูบตัวนี้นะครับประมาณสักจนถึงช่วงหัวค่ำนะครับเพื่อจะลดน้ำอย่างน้อยให้ได้สักสิบถึงสิบห้าเซนจากทางด้านฉิมพีเก้าทับสามนะครับโอเคตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับก็ วันนี้เราจะมีฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นนะครับก็ระมัดระวังกันนะครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปครับ